สวัสดีมาเจอกันตอนบ่ายๆเอาสอยอีกจักหน้อย <laughs> เออ มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่เห็นบ่คนไทย อืม ผู้ดีมีหน้ามีเงินมีคำมีฐานะ มียศมีตำแหน่งพอสิ อุ้มชูพอสิพึ่งพาอาศัยได้ ไผๆก็อยากเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นที่รู้จักอยากมี connection เห็นบ่สมัยใหม่เขาเอิ้นว่า connection นะอยากคบค้าสมาคมรู้จักเออ จำกันได้บ่เออมั่งมีสีสุขแล้วเนาะซุมื้อนี้ อืมนั่นก็คือทักทาย อยากคบ นะมันก็เป็นธรรมดาคนเขามีแสง นะมีหน้ามีตามีฐานะกว่าเจ้าของ ในเมื่อเขาเป็นคนดีเราพึ่งพาอาศัยได้เราจะไปปฏิเสธ การให้ความช่วยเหลือปฏิเสธความเป็นมิตร จากเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม เออนั่นคือโดยธรรมชาติของมนุษย์ แต่ความเป็นประเทศลาวนี่นะ เอาเป็นจังซี่ซะก่อน อืมประเทศลาวเนี่ยมันสิมีคนที่ว่า ห่วยเป็นพี่เป็นน้องกันตะเหิงพุ่นเด้อ่า ต้องต้องสิแบ่งกลุ่มกันนะเออจะเว้าเว้าไปได้แบ่งกลุ่มต้องแบ่งกลุ่ม อืมมันจะมีกลุ่มหนึ่งน่ะว่า บ่อยากเป็นพี่เป็นน้อง บ่อยากเป็น บ้านใกล้ เป็นแค่บ้านใกล้เรือนเคียงก็พอมีเงินมาเที่ยวก็พอกลับไปก็แล้วกัน ไม่ได้มีความผูกพัน อย่ามาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นบ้านใกล้เรือนเคียง นะนั่นก็คือ ลาวกลุ่มที่เขายิง ลาวคอมมิวนิสต์ลาวที่ได้ support จากคอมมิวนิสต์ ลาวที่ทำมาหากิน ห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายบน top สุด ของห่วงโซ่ของ สังคมลาว ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ซามบ่เกินนี้เขาบอกว่าลาวที่มั่งคั่งเนี่ย คือลาวบริหารกับลาว ทำธุรกิจ ที่มี connection กับรัฐบาล เท่านั้น จะมีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ นะ คนเจ็ดล้านก็ เจ็ดแสนคน ที่สามารถใส่คำนี้ได้ แต่มันก็จะไม่ใช่ว่าทั้ง เจ็ดแสนหรอกนะไม่ใช่ทั้ง เจ็ดแสน คนเขามีความคิดฉลาดเฉลียวพอที่เขาจะแยกแยะออกว่าจะตามรอยคอมมิวนิสต์ หรือจะพิงประเทศไทยดีมันก็ยังมีแสดงว่ามันก็จะน้อยน้อยมากๆนะไอ้กลุ่มที่ว่าเฮ้ยเป็นพี่เป็นน้องกันเถอะเหิง อืมไทยกับลาวเนี่ยไม่เกี่ยวอย่างนี้นั่นก็คือสายคอมมิวนิสต์เข้มข้นนะคอมมิวนิสต์ปกครองคอมมิวนิสต์เขาไม่ต้องการให้คนลาวเนี่ยมาชื่นชมคนไทยเออคอมมิวนิสต์เนี่ยพยายามจะดึง นะดึงความเชื่อมั่นของคนลาวทั้งประเทศเนี่ยออกไปจากคนไทยมันเป็นความพยายามนะมันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันเรื่องของมัน นะเออเฮาบ่ได้รับประกันว่ามันจะสำเร็จเพียงแต่ว่านั่นคือแนวความคิดตลอดเวลาที่เขาต้องการจ้องต้องการดึงออกดึงความสัมพันธ์ออกนะเออมันก็ฝืนธรรมชาติแหละมันเข็นครกขึ้นภูเขาพุ่นละนะมันพฤติกรรมเนี่ยแต่มันต้องทำอืมมันต้องทำเพื่อเพื่อฝ่ายบริหารอืมจะได้จัดการกับประชาชนของตัวเองได้โดยง่ายเออคันมาชื่นชมประเทศไทยคันมาเขาให้หยังประเทศไทยให้หยังมาคันสิมาจัดทัพจัดการต้อนรับดูแลเนี่ยคนลาวมันก็จะมาปลื้มคนไทยได้หน้าได้ตา บ่ได้สิมาได้หน้าได้ตาสิให้คนไทยได้หน้าได้ตาย้อนเนี่ยบ่ได้แต่ปานนั้นคนไทยก็เฮ็ดคนไทยที่ทำอยู่นี่นะมันจะมีหลายกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มรัฐบาลกลุ่มที่เขามีผลประโยชน์ทางด้านการค้าการขาย connection ในประเทศลาวคือทำงานอยู่ในประเทศลาวเนี่ย connection สำคัญที่สุดกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องเล็กต้องเอา connection ไว้ก่อนนะ connection กับคนอืมคนคนเท่านั้นที่อนุมัตินะมันยิ่งกว่านักปฏิวัติบ้านเฮาอีก <laughs> ปฏิวัติบ้านเฮาเนี่ยมันมันก็หมดอายุเป็นเด้แต่คอมมิวนิสต์เขาไม่หมดเป็นเขาอยู่ยาวตลอดนะเครือสังคมนิยมเขาเนี่ยจะอยู่ยาวตลอดชีพนั่นมันคือความมั่นใจเขาเฮาตัวเฮาบ่ได้มั่นใจเขามั่นใจมันเรื่องของเขานะเออก็ซอแซอยู่ดอกซอแซอยู่ย่านเป็นหยังย่านประเทศไทยเป็นแหล่งอืมเป็นแหล่งที่จะทำให้คอมมิวนิสต์เนี่ยคลอนคลอนแคลนเออเขาก็ย่านไปจั่งซั้นล่ะเขาก็บ่ฮู้ดอกว่าประเทศไทยสิมีมีแผนการอิหยังเฮาบ่ได้ลึกลึกลึกปานนั้นขี้กระป๋อมเฮาบ่ได้บ่ได้แข็งแรงปานนั้นนะนะแค่จอบอยู่หัวนั่นหัวนี่ตอดเงาบอกเล็กๆน้อยๆซื่อๆนะแต่ว่าก็ฮู้ฮู้ว่าลาวนี่นะอืมมีความไม่วางใจประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งนะย่านประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ซ่องสุมให้เกิดการปฏิวัติพรรคคอมมิวนิสต์นะเออเฮาฮู้แค่นั้นล่ะเฮาบ่ฮู้หลายหลายไปกว่านั้นเออเออสิให้ผู้ใดแหน่สิอนุมัติผู้ใดแหน่ในการมาซ่องสุมเฮาบ่ฮู้แต่ว่ารู้ใจเขาน่ะเป็นจังซั่นอืมสถานกงสุลอ่าแถวชายแดนนี่ล่ะก็เป็นแหล่งที่ชุมนุมกันในการส่องซ้อล่อแร่หาข่าวกันนะแถวขอนแก่นนี่ก็มีนักการเมืองขอนแก่นนี่ก็มีเข้าข้างกันนะก็สายชินวัตรนี่ละอืมสายที่เขาไปทำงานอยู่ในประเทศลาวอืมสายที่เขาไปเอ่อเปิดบริษัทเปิดทำมาหากินกันคนธรรมดาบ่มีผลประโยชน์เขาสิยุ่งบ่ล่ะเขาบ่ได้มายุ่งเขามายุ่งนะเพราะว่ามันมีผลประโยชน์ทางด้านการค้าการทำธุรกิจอันนั้นมันเป็นธรรมชาติของบริษัทเขาเขาก็ต้องหา connection หมูไปไก่มาก็ต้องมีอะไรแลกๆกันไปตามเรื่องตามเล่า <laughs> มันก็คงไม่จริงใจกันหรอกคือการค้าไม่มีความจริงใจมีแต่ผลประโยชน์นะได้ประโยชน์ยังว่าดีนักการเมืองทุกคนเป็นแบบนั้นหมดแหละนะนี่มันเป็นธรรมชาติเออกันแหละง้อมาว่าว่าอันนั้นล่ะแล้วทำไมคนลาวมันถึงกล้าพูดว่าบ่ต้องเป็นญาติพี่น้อง <laughs> บ่ต้องเป็นอ้ายพี่อ้ายน้องกันนะเป็นคนบ้านใกล้เรือนเคียงกันก็พอนะกล้าเว้าเนี่ยเพราะว่ารัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลสนับสนุนให้คิดแบบนี้นะเออแรงสนับสนุนกอกหูกันอยู่ซุมื้อนี่ให้คิดจังซี่คันผู้ใดคิดจังซี่เป็นโอเคเป็นหมายเลขหนึ่งเป็นผู้จัดหนักเป็นผู้ได้รับการชื่นชมนะกระแสจังซี่มันก็เลยเกิดขึ้นกระแสเกลียดคนไทยกระแสเอ่อบูลลี่คนไทยอย่างต่างๆมันก็เลยเกิดขึ้นอยู่ในประเทศลาวเออสิเว้าได้อยู่เรื่อยๆอย่าเว้าไทยอย่าอ่านภาษาไทยอย่าเอาป้ายไทยขึ้นอย่ามาฟังเพลงลูกทุ่งอืมอย่ามาว่ามีแบรนด์ไทยอย่าไปนิยมคนไทยอีหยังนี่มันก็จะมันก็จะหักล้างความนิยมของคนลาวในประเทศไทยในประเทศลาวซะก่อนนะให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะเขาก็จะมีหน่วยงานของเขาอยู่นั่นแหละในการหักล้างความนิยมแต่คนไทยบ่รู้จักหยังคนไทยธรรมดานี่นะชาวบ้านชาวเมืองนี่ที่ลิงก์กันไปไปทำบุญไปตักบาตรไปให้จัดกฐินหยังไปนี่ของคนซุมื้อนี้เนี่ยมันเป็นความบริสุทธิ์ใจมันไม่มีการเมืองเกี่ยวข้องนะเขาไปด้วยเครือญาติบ้างเขาไปไปมาหาสู่กันคือคนส่วนมากมันเป็นญาติพี่น้องกันอยู่แล้วแล้วคนลาวส่วนมากนะมันก็เป็นคนลำบากยากจนที่เขารู้อย่างปองเดียวคือปองประเทศไทยสิได้ทำมาหากินได้นะนี่ผู้ใดมาก็ต้องมาทำมาหากินเขารู้ว่ารายได้ในประเทศไทยมารู้จักเสงี่ยมเจียมตัวนะรายได้สามร้อยสี่ร้อยมันมีไม่กี่คนคนเป็นแสนคนนะนะคนหลายแสนคนที่มาทำงานนะเขาบ่เอี่ยมบ่ไอมันจะมีไอ้งี่เง่าไม่กี่คนหรอกวันวันหนึ่งนะนะเดือนสองเดือนอาทิตย์สองอาทิตย์มันก็จะมีประเภทนี้มันก็เป็นธรรมดาก็คือคนไล่จับติดคุกนี่แหละมันธรรมดาของพวกนี้นะมันไม่ได้สั่งวีรกรรมโง่ๆเงาๆของมันเนี่ยมันมันเป็นคนส่วนน้อยมากนะแต่คนส่วนมากเขาก็มาตั้งหน้าตั้งตาทำงานถึงเรื่องอะไรอยู่ในใจเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งเรื่องในใจที่คอมมิวนิสต์ฝังไว้หรือว่าเรื่องในใจอีหยังก็แล้วแต่เรื่องในใจของลูกจ้างที่บ่รักนายจ้างอีหยังต่างๆเนี่ยมันเป็นเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วล่ะคือนายจ้างดีเขาก็ว่าดีนายจ้างไม่ดีเขาก็ต้องอดเอาเห็นบ่เพื่อว่าเออจังใดก็ได้เงินเพิ่นเออก็ต้องตั้งหน้าทำมาหากินถึงจะอยู่ในใจจะคับแค้นใจบ้างแต่มันต้องอยู่เออจะรักมากหรือรักน้อยมันก็จำเป็นต้องอยู่เพราะมันได้เงินเพราะทำงานเอาเงินจะมาสะดวกสบายจะมาเอ่อกินหรูอยู่สบายเนี่ยมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติมันรู้ตัว คนลาวเขมรพม่า ที่เขาอยู่ได้เนี่ยเพราะเขารู้ตัวนะเขารู้ตัว อืมว่ารายได้ของประเทศไทยเนี่ยมันเลี้ยงครอบครัวเขานะถึงกลับไปทางพุ่นกลับไปลาวไอ้พวกลาวไฮโซลาวคอมมิวนิสต์ลาวอิหยังก็แล้วแต่ที่เขาถือสายคอมมิวนิสต์เขาอืมเขามั่งมีเพราะว่าสายคอมมิวนิสต์เขาอยู่เบื้องหลังเขาก็ต้องแอนตี้อยู่แล้วล่ะนะเพราะว่าเขาก็ต้องให้ไปชื่นชมชื่นเชยกลับไปบ้านมึงจะไปหาเว้าไทยเงาๆเดี๋ยวมันก็ถึกมันหุ่มด่ากัน <laughs> เออต้องบ่แสดงตัวมากมายนะเออต้องไปเงียบๆม่วนก็ม่วนตามภาษาเจ้าของสิไปแสดงว่าโอ้กลับมาแล้วเดี๋ยวกองหลอนนี่มาถามเอาเงินธรรมดามันก็ถามเอาอยู่แล้วไอ้กองหลอนน่ะนะเออมันมีทะเบียนอยู่แล้วมันมีทะเบียนอยู่แล้วว่าบ้านหลังนี้มีลูกมีพี่น้องไปทำงานในประเทศไทยคนเอามา <laughs> มันมีอยู่แล้วมันไปเก็บตรงมันเก็บอยู่แล้วนะคันไปยิ่งไปทำรวยอยู่แล้วมันยิ่งจะเก็บเรื่องเงินหนักเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นต้องทำตัวเงียบๆมีก็มีเงียบๆอย่าไปใส่ทองอย่าไปหรูหราอย่าไปไฮโซหลายคอยสร้างบ้านสร้างเฮือนคอยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคอยสร้างเนื้อสร้างตัวเอานั่นคือคนที่อยู่เป็นนะรู้ว่าขัดขัดแย้งกันอยู่แล้วประเทศไทยเขาบ่ได้ขัดแย้งหยังจังเฮาเนี่ยเฮาได้ยินคำว่าโอ้ยอันเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันทำไมกันคนลาวว่าจังซี่เนาะถ้าว่าในฐานะว่าเฮาเป็นคนไทยเนี่ยกูเป็นคนไทยคนนึงเนี่ยคนไทยก็คือคนไทยกูมีคนอยู่เจ็ดสิบล้านเออแล้วไอ้คนลาวมีอยู่ ห้าหก ล้านแล้วมึงเราก็ในฐานะว่ามึงเป็นคนลาวพูดขึ้นมาเนี่ยถือว่ามึงเป็นประเทศนึงซะไปเออเอาขี้ทุกข์ <laughs> มีแต่ยืมเงินเขามีแต่แบมายืมเงินเขาอีหยังก็มีแต่ยืมเงินเขามีแต่ขอความช่วยเหลือมึงสิถามบ่เป็นญาติกูนี่นะ <laughs> เออกูก็อยากหัวเลยเว้ยมึงจังเว้าให้เข้าหูกูแต่ละคำจังซี่นะมึงบ่เกรงใจกูเด้อวะนะเออถ้ารู้จักว่าตัวเองพูดในฐานะเป็นของของชาตินะเป็นฐานะของชาติแล้วเนี่ยอย่าไปพูดสินะก็คิดว่าคนอื่นที่เขาพึ่งพาอาศัยประเทศไทยยังมีอีกเยอะแยะคนเราไม่ใช่มึงคนเดียวนะเว้ยมันไม่ได้รวยอยู่คนมึงคนเดียวนะคนที่เขามาเป็นคนใช้มารับใช้มาทำงานแรงงานนะลาวน่ะมันไม่ทำแต่ของงานล่างๆล้วนๆก็เพราะหยังเพราะพวกเจ้าบ่ส่งเสริมการศึกษาเอ่อไม่ส่งเสริมการวิจัยไม่มีความรู้ในระดับสูงที่จะไปทำงานเป็นพี่ประจักษ์ให้เขามาเป็นนักวิจัยบ่ล่ะมาเป็นหมอมาเป็นวิศวกรบ่ล่ะอืมไปจบอเมริกามาทำงานเมืองไทยจังซี่มีบ่ล่ะเออเขารับนะมันเป็น international นี่จะสัญชาติไหนเขาก็รับเข้าใจบ่เออนี่ยังจบปเจ็ดมเจ็ดมาแล้วนะได้เป็นแรงงานได้เงินเดือน แปดเก้าพันเอาอีกจักน้อยก็ได้หมื่นกว่าดอกมันคิดกันอยู่แค่นี้แต่คิดอยู่แค่นี้ก็ยังดีกว่าอยู่ในเมืองลาว <laughs> นั่นก็คือความหมายที่ว่าลาวทำไมเขาถึงต้องมาอืมนะอ่าก็เป็นจังซี่แล้วไอ้คนที่พออยู่พอกินเนี่ยมันก็รู้จึกรู้สึกเกรงอกเกรงใจของ ญาติพี่น้องสูแหน่ญาติพี่น้องความเป็นลาวนะนะยังมาเว้าออกหน้าออกตาว่าโอ้คนไทยไม่เกี่ยวเออไม่เป็นญาติพี่น้องกันเออกูมีฟอร์จูเนอร์กูขับแลนด์ครุยเซอร์กูรวยกว่าคนไทยกี่ล้านคน อันนั้นมันอันนั้นมันตัวโตโตนะอันนั้นมันตัวโตโต แต่ด้วยความว่าคำว่าเป็นลาวใบประกาศลาวติดอยู่เนี่ยนะเออมึงจะรวยมันได้กับทางประเทศมึง นะมันยังต้องแบมือขอในระดับชาติมันยังแบมือขอเงินประเทศไทยอยู่นะเออบ่ว่าสิเรื่องคอร์รัปชันบ่ว่าสิเรื่องหยังต้องมันเรื่องหยังมันบ่ได้เกี่ยวกับกับประเทศไทยสูสิลำบากยากจนจังใดก็สร้างอย่ามาสะเอะ <laughs> อย่ามาสะเอะกูว่าอยากเป็นญาติกับคนไทยคนหยังเนี่ยมันเว้าไปอืมมึงต้องรู้สึกเกรงใจคนที่เขามาทำมาหากินเขามาพึ่งพาอาศัยคนในประเทศไทยหลายแสนคน อืม อย่ามาเว้า ว่อแว่ๆปากดังๆนะทำให้คนไทยเขารังเกียจเจ้านายเขามีหลายคนเจ้านายก็ต้องมีเป็นพันๆคนใช่ไหมเออแล้วไอ้คนลาวมีเงินมีทองทั้งหลายนะอ่าก็สงบปากสงบคำไว้มันก็จะดี อืม ทุกข์ยากลำบาก เจ็บไข้ได้พยาธิก็ต้องเข้ามาโรงปาดโรงปัวประเทศไทยได้ล่ะเศรษฐีลาว นะ เฮาแต่เฮาฮู้ว่าเออแต่หน่วยเหนือ เออแต่รัฐกรระดับสูงเอ่อนักบริหารในการเมืองระดับสูงเขาบ่มาปัวดอกประเทศไทยคนที่มีแหล่งเพิ่นสิมีโรงพยาบาลเฉพาะไฮโซของเพิ่นบ่แม่นคนธรรมดาสิเข้าได้ นะมีอยู่ โรงพยาบาลทหารหรูไฮโซร้อยกว่าเตียงน่ะไฮโซ กระปอมไปตอดเงาเบิ่งอยู่โอ้เพิ่นบ่มาดอกปัวประเทศไทยย้านความลับรั่วไหล <laughs> ปานชั้นสิบสี่ปานชั้นสิบสี่ประเทศไทยนั่นล่ะว่าซั่น ที่เอามีจังซั่นอยู่ติว่าซั่นดอกเอามีแหมว่าซั่น เออเอาก็ให้เพิ่นปีนเพิ่นปัวเอาแต่เนาะคันเพิ่นอยู่ได้ก็อยู่ไป แต่ประชาชนที่ร่ำรวยเป็น อันคณะอัครบดีทั้งหลายก็มา นั่งเล็กซัสนั่งฟอร์จูเนอร์นั่งเอ่อแลนด์ครุยเซอร์ปราโดมาประเทศไทยเขายินดีต้อนรับในฐานะนักท่องเที่ยว เอ่อคนไข้คนป่วยมันไม่มีปัญหาคนไทยเนี่ยเขาเป็นโรงพยาบาล international อยู่แล้วเจ้าก็จ่ายเงินเป็นเงินบาทเงินดอลลาร์คุณก็มีบัญชีเป็นคนไทยอยู่แล้วนี่สบายไม่มีปัญหาแต่ว่าอย่าเอายาเอาฟินยังติดมานำเท่าละ <laughs> นะเออ นี่โอเค นั่นล่ะก็ยังว่าก็รู้จักสงบปากสงบคำหน่อยถ้าพูดในฐานะของชาตินะ เป็นแบรนด์ของชาติก็ต้องสงบปากสงบคำ นะคนไทยเขาอยู่ดีๆเขาไม่ได้พูดเลยเขาไม่เคยพูดมาก่อนนะว่าเออลาวกับไทยเนี่ยเขาก็ฮู้แต่ว่าเป็นญาติพี่น้องกันเป็นหยังมาแต่ใดเท่าใดเขาบ่ได้ไปถือสาว่าเออเราเรารวยกว่าเราช่วยเหลือลาวนะบ่ได้บ่ได้ไปคิดแต่ลาวเนี่ยมันคิดของมันเอาเองนะคอมมิวนิสต์เนี่ยมันมาซ่องซ้อแซ่เอาเองว่าอยากให้ นับถือสายคอมมิวนิสต์บ่อยากให้มานับถือสายไทยมันก็เลยบูลลี่บ่อยากให้คบกับคนไทยให้ดูถูกเหยียดหยาม สร้างคนไทยไปโดยมันคิดเอง มันคิดสอนลูกสอนหลานสอนพลเมืองของมันเองมันคิดของมันเองนะแต่คนไทยเขาเขาเพิ่งจะรู้เมื่อเร็วๆนี่แล้วเขาก็จะบอกคนทั่วไปว่าเออเขาคิดกันจังซี่แล้วซุมื้อนี่เขาสิสอนกันได้หน่อยได้หลายเท่าใดมันก็เรื่องของเขานะเออแล้วแต่เขาสิสอนให้สอนไปโลดนะเออ แต่รู้อย่างเดียวว่าไม่มีใครรักประเทศลาว มีแต่ขายทรัพย์สมบัติมีแต่เอ่อ ขายเข้าถงไผถงมันนะ จนกว่ามันจะหมดแล้ว เวียดนามกับจีน ที่เขาเป็นเจ้าหนี้นายทุนใหญ่เขาก็จะบริหารจัดการทั้งประเทศ นะเพิ่นว่าเพิ่นที่ ขายสัมปทานทั้งประเทศ เพื่อจะได้ทันประเทศอื่นเขา เออ ทั้งแผ่นดินลาวนะ ขายสัมปทานพันกว่าเนี่ยเอามันเป็นข่าวธรรมชาติธรรมดาอยู่หน้าปกใครก็มี ขายไปหมดจะไปค่อยเก็บตั้งแต่ตรงซื่อ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์ที่ได้ แล้วเขาสิห่วง environment นะ ของบ้านเจ้าเขาสิห่วงบ่ล่ะ เขาสิห่วงสิ่งแวดล้อมเจ้าบ่ สิ่งแวดล้อมเจ้าเฮ็ดหยังต่างๆมันก็มีสารเคมีออกมาทั้งนั้น นะไอ้น้ำบริสุทธิ์เจ้า ปลาเจ้าสิได้อยู่ได้กินบ่ต่อไปสารเคมีเกิดจากสารเคมีนะบ่ว่าขุดค้นขึ้นมาจากใต้ดินบ่ว่าปลูกอยู่เทิงดินใส่สารเคมีล้วนๆในการจัดการมลพิษนะแล้วมลพิษมันก็ต้องไหลลงสู่แม่น้ำลำคลองไม่มีใครเอาใจใส่ปานนั้นเออเก็บตั้งแต่ตรงจากเขา คนบ้านเจ้าของบ่มีความรู้พอที่สิไปวิจงวิจัยพอที่ไป ตรวจสอบว่าทำได้ไม่ได้ อนุมัติได้หรือไม่ได้บ่มี คนไม่ได้ส่งเสริมให้การศึกษาเรียนรู้ปานนั้นเออเอาตั้งแต่เก็บตรงได้เท่าใดก็พอพอใจเท่านั้น นะได้เงินใส่ถุงเจ้าของก็เปิดอาลาด แล้วแต่สูสิเฮ็ดจังไดไทบ้านร้องเรียนเป็นจังไดบ่มีผลบ่มีประโยชน์มึงไปร้องเรียนดีบ่ดีมึงติดคุกไอ้ซุ่มร้องเรียน เออนะตราบใดที่น้ำ น้ำมันบ่ได้ไหลไปผ่านเขาซึมเข้าไปฮอดหน้าบ้านบ้านผู้บริหาร เออมันก็บ่เดือดร้อนแล้วเออเอานี่แหละคือความเป็นประเทศลาวอืมสิล่มสลายหรือสิบริสุทธิ์หรือเขาสิเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ มันก็แล้วแต่กงกงไกของโลกเขาสิเป็นไปเฮาบ่ฮู้เฮาบ่ฮู้เรื่องนี้เฮาฮู้ตั้งแต่ว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเกิดขึ้น เออเจ้าสิขายที่ดินเจ้าสิสัมปทานเจ้าสิเฮ็ดหยังมันก็เรื่องของเจ้านั่นบ่ล่ะประเทศไทยเขาบ่ได้เกี่ยวกันมันเขาก็ดูแค่ข่าวแค่นั้นเองเออมีข่าวให้เขารู้เขาก็ดูแค่นั้นเองเขาก็พูดเขาก็คุยกันไปตามภาษามีข่าวนะเขาบ่ได้ไปเฝ้าไปจอบไปส่องซ้อล่อแลอยู่ประเทศลาวเดี๋ยวบ่ว่าสิไปสำหรับประเทศลาว เขาก็เว้าอยู่ไกลๆไปนั่นนะแต่ว่ามันมีข่าวมันก็เป็นไปตามสายข่าวเขานี่แหละ อ่าโอเคนี่คือคือความเกลียดชังของคนลาวที่ปลุกปั้นคนของเจ้าของขึ้นมา พูดกันอยู่ในสภาด้วยนะ สร้างความเกลียดชังเนี่ยมันสร้างไปเฮ็ดหยัง เขาก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ในสภาเขาไม่ได้คำตอบนะเออเว้าไปแล้วก็แล้วไปมือมือหนึ่งซื่อๆนะบ่มีผู้ใดตอบคำถามกันนะแม้แต่คนลาวกันเองก็เถียงก็ถามกันคือกันสร้างความเกลียดชังนี่สร้างไปหยังมันบ่สร้างบ่สรรอีหยังเลยนะ เออเอานั่นล่ะอยากสร้างก็สร้างตัวผู้ใดสิว่าหยังแต่คนไทยเขาไม่ได้เดือดร้อนดอกสิบอกให้เออเจ้าสิอ่อนน้อมถ่อมตัวหรือไม่ไม่ได้เดือดร้อนประเทศไทยเนี่ยมันกั้นหัวหมดนี่เขาก็บ่ได้เดือดร้อนนะกั้นแม่น้ำโขงเลยไฟไฟไฟมันประเทศไทยก็บ่ได้เดือดร้อนนะประเทศลาวเจ้าจะคิดว่าเออขาดลาวแล้วไทยจะรู้สึกว่ามีทางเออมีแต่สูสิบ่มีหม่องปิ้นหม่องปัวตัวเออเอาโอเคอีกจักหน่อยจังค่อยเว้าเรื่องสลากสลากสินค้าเออโอเค